ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เรามีกรมตำรวจหญิงอยู่ในพระบรมมหาราชวัง เรียกว่ากรมโขลน สังกัดกระทรวงวัง เจ้าพนักงานเป็นสตรีล้วน ไล่ยศตั้งแต่จ่าโขลนไปสูงสุดที่หลวงแม่เจ้า รับหน้าที่ดูแลตรวจตราความเรียบร้อยในเขตพระราชฐานชั้นใน รวมโขลนในทุกตำแหน่งแล้วมีเสด็จอธิบดีเป็นผู้บัญชาการสูงสุดว่าราชการฝ่ายใน มาถึงยุครัตนโกสินทร์เสด็จอธิบดีก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงทิพยรัตน์กิริฎกุลินี พระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ ท่านเป็นผู้หญิงเก่งมีบารมี บริหารจัดการงานและก็ควบคุมคนได้ดี นอกเหนือจากการดูแลฝ่ายใน ก็ยังช่วยงานหอสมุดวชิรญาณ สภาอุณาโลมแดง หรือต่อมาคือสภากาชาดไทย ถือว่าท่านรับราชการเหมือนผู้ชาย มีตำแหน่งเป็นถึงอธิบดีทีเดียว แล้วก็ท่านยังอายุยืน ทันได้ลาดพระทีปก็คือการปูที่นอนนะคะ ถวายงานรัชกาลที่เก้า ในงานอภิเษกสมรส ตอนพระราชพิธีเฉลิมราชมณเฑียร กลับมาที่กรมโขน เขามีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ศาลาโขลน ชั้นล่างของพระที่นั่งนิพิธพงษ์ถาวรวิจิตร แต่ว่าปัจจุบันปรับปรุงพื้นที่ก็เลยถูกรื้อถอนออกไปแล้ว เครื่องแบบโขนไม่ได้กลัดเครื่องหมายเหมือนฝ่ายหน้า แต่จะแต่งนุ่งเป็นโจงกระเบนสีน้ำเงินกรมท่า สวมเสื้อสีขาวคอกลม ผ่าอก กระดุมห้าเม็ด แขนกระบอกยาวห่มสบายเฉียงสีขาวที่ไหล่ซ้าย คนภายนอกถ้าดูผิวเผินก็จะไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือคนในเครื่องแบบนะ กฎที่ชาวโขนยึดถือปฏิบัติและกวดขันเข้มแข็งก็คือกฎมนเทียนบาน ให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีราชสำนัก การลงโทษลงทัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดุ อบรมสั่งสอนเมื่อเจอคนที่ทำผิด หากมีโทษรุนแรงยกตัวอย่างเช่น การไปจับกุมจำสนมขังจำกัดบริเวณ ตำรวจหญิงเหล่านี้ถึงแม้จะมียศคุมกฎเข้ม ชาววังกลัวกันนักหนาแต่พวกโขลนก็ถือว่าเป็นกลุ่มพนักงานในวัง ไม่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่นายโตอะไร